ครับตอนนี้ธรรมา ดอทคอม มาอยู่ บริเวณหน้าหอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ครับสำหรับจุดนี้เป็น เป็นจุดชมวิวครับ ตรงนี้สูงประมาณสักยี่สิบกว่าเมตรนะครับ ครับครับสัญลักษณ์ตรงนี้ครับจะเป็นป้ายนะครับ ป้ายหอเฉลิมพระเกียรตินะฮะของ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ เดินมาดูวิวข้างบนนะครับ ครับตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะฮะ ลม ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับลมอ่อนๆนะฮะ ข้างบนก็มีคนอยู่สี่ห้าคนเหมือนกันนะฮะ ครับสำหรับจุดนี้ครับจะ มีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาเยี่ยมชมแถวนี้ประจำนะฮะ สำหรับช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมีเยอะสักหน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้น หอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ครับตรงนี้ก็อยู่บริเวณ หาดชายเลนของ ตำบลปากน้ำนะครับ เอาขึ้นมาข้างบนนี่ก็เริ่มมีลมนะ ครับก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะข้างบนนี่ เดินหลายก้าวครับ ตอนนี้สุด ข้างบนสุดยอดแล้วนะครับ ครับนี่นะฮะข้างบน ชั้นบนของหอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ครับส่วนข้างบนนี้นะครับ อันนี้เป็นข้างบน ตรงนี้ที่เขาทำตะแกรงไว้นะครับ ตรงนี้ ก็น่าจะ กันไม่ให้นกเข้ามาอาศัยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าขี้นกจะเยอะนะฮะ โอเคครับไม่สกปรกเท่าไหร่นะฮะ ครับจุดนี้นะฮะจะเป็น เป็นป่านะฮะ เป็นป่าชายเลนเนี่ยนะฮะ ครับเห็นแถบริบๆนั้นจะเป็น เป็นบริเวณวัดนะฮะ แถบตัวเมืองระยองนะครับ แล้วก็โอเคนะครับผม พอดูได้ฮะสวยฮะ